ด้านหน้าลุกขึ้นโยกได้นะคะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่าน วันนี้มาพบกับธนบัตรชนิดราคา 5 บาทกันนะคะ ในแบบที่ 11 ค่ะ ชนิดราคา 5 บาทนี้นะคะ ใครเกิดทันกันบ้าง เริ่มออกใช้เมื่อปีพ.ศ. 2512 ค่ะ ขนาดธนบัตรกว้าง 6.7 เซนติเมตรเท่านั้น และความยาวก็แค่ 13 เซนติเมตรเท่านั้น เริ่มออกใช้เมื่อวันที่ 24 มิถุนายน ปี 2512 นะคะ ใครเกิดทันกันบ้างขอเสียงหน่อยแล้ว
ท่าแรกก็เสียวแล้ว
ธนบัตรแบบ 11 เป็นแบบแรกที่พิมพ์โดยโรงพิมพ์ธนบัตรของธนาคารแห่งประเทศไทย มีการนำภาพสถาปัตยกรรมและศิลปกรรมประจำชาติอันงดงาม รวมทั้งลายไทยมาเป็นองค์ประกอบที่สำคัญของธนบัตรทำให้ธนบัตรแสดงเอกลักษณ์แห่งความเป็นไทยมากยิ่ง
ด้านหน้าลุกขึ้นโยกได้นะคะ
แบบที่ 11 นี้ใครเกิดทันใช้กันบ้างคะ ถ้าเกิดไม่ทันก็มาดูคลิปนี้กันเลยนะคะ แต่ที่เกิดทันก็ดีใจได้เลยนะคะว่าธนบัตรที่เราเคยจับต้องอยู่นี้ มาให้เพื่อนๆได้ชมกันในคลิปนี้กันเลยค่ะ ขอส่งความสุขนะคะ เทศกาลวันสงกรานต์ค่ะ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขมากๆนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ